หลังจากมีการเปิดฤดูการท่องเที่ยวฝั่งอันดามันเมื่อต้นเดือนก่อนนะคะ ข่าวปะการังฟอกขาวก็เริ่มเป็นที่รับรู้ของสังคมมากขึ้น ทั้งที่จริงๆแล้วเรื่องนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้ว จากอุณหภูมิของน้ำทะเลที่สูงขึ้นผิดปกติต่อเนื่องเป็นเวลานานค่ะ เราจะไปติดตามเรื่องนี้กับคุณดวงดาวอิสุริยะในช่วงวาระประเทศไทยนะคะ คุณดวงดาวเพิ่งไปสำรวจทะเลฝั่งอันดามันมา เห็นว่าบางจุดนี่ปะการังเริ่มฟื้นตัวแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะก็เริ่มมีการฟื้นตัวบ้างนะคะแต่ก็เป็นเพียงส่วนน้อยเท่านั้นค่ะปะการังที่เกิดการฟอกขาวส่วนใหญ่นั้นตอนนี้ก็เริ่มมีทั้งสาหร่ายแล้วก็ตะไคร่น้ำที่ไม่มีประโยชน์มาเกาะนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องยากมากขึ้นต่อการฟื้นตัวค่ะ ถ้ายังจำกันได้นะคะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีการพูดถึงปะการังฟอกขาวแล้วก็ปะการังสีทองค่ะที่คนไทยนั้นคิดว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ทำให้ปะการังสวยงามนะคะแต่ความจริงแล้วนั่นเป็นสัญญาณอันตรายสำหรับแนวปะการังในประเทศไทยค่ะที่แม้แต่นักวิชาการเองก็คาดไม่ถึงนะคะว่าจะเกิดขึ้นอย่างรุนแรงมากขนาดนี้ค่ะ สีสันของแนวปะการังฝั่งอันดามันของประเทศไทยที่เคยได้ชื่อว่าสวยงามติดอันดับโลกถูกปกคลุมไปด้วยสาหร่ายและตะไคร่น้ำที่ไม่มีประโยชน์หลังอุณหภูมิน้ำทะเลสูงขึ้นตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมถึงมิถุนายนปีที่แล้ว ตุ่มเล็กๆที่เห็นนี้คือปะการังแต่ละตัวซึ่งเป็นสัตว์ทะเลที่ดำรงชีวิตต่างไปจากสัตว์อื่นๆคือมีความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกับสาหร่ายเซลล์เดียวขนาดเล็กที่เรียกกันว่าซูแซนเทลลี่ สาหร่ายซูแซนเทลลี่อาศัยอยู่ในเนื้อเยื่อชั้นในของปะการังซึ่งเป็นตัวสร้างสีสันให้กับร่างของปะการังมีหน้าที่ช่วยปกป้องเนื้อเยื่อของปะการังไม่ให้ถูกรังสีจากดวงอาทิตย์แผดเผาและสาหร่ายซูแซนเทลลี่ยังสังเคราะห์แสงเพื่อสร้างอาหารให้กับตัวมันเองและปะการังที่อาศัยอยู่ด้วย สัตว์ทะเลอย่างปะการังอาศัยอาหารจากสาหร่ายซูแซนเทลลี่มากถึงร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบ แม้ปะการังจะใช้หนวดที่มีเข็มพิษจับปลาหรือสัตว์เล็กๆขนาดแพลงก์ตอนกินเป็นอาหารเสริมได้ก็ตาม แต่เมื่ออุณหภูมิน้ำทะเลไทยสูงขึ้นจากระดับปกติที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสมาเป็น สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์ฟอกขาว น้ำทะเลที่ร้อนขึ้นทำให้ปะการังขับสาหร่ายซูเซนเทลลี่ที่อาศัยอยู่ในเนื้อเยื่อหลุดออกไปซึ่งทำให้ปะการังขาดพลังงานแต่ยังไม่ตายทันทีโดยจะมีชีวิตอยู่ได้นาน สองถึงสาม สัปดาห์ขึ้นไปเพราะยังใช้หนวดจับอาหารได้อยู่ ถ้าสภาพแวดล้อมกลับเข้าสู่ภาวะปกติสาหร่ายก็จะกลับมาเกาะที่ปะการังเพื่อผลิตอาหารให้เหมือนเดิมแต่ถ้าสาหร่ายชนิดนี้แยกตัวนานเกินไปปะการังก็จะไม่รอดชีวิต
อุณหภูมิมันสูงเรื้อรังนะนะ ประมาณสามอาทิตย์ขึ้นไปแล้วอันนี้ก็จะก่อให้เกิดการฟอกขาวขึ้นได้ ซึ่งปีนี้เนี่ยนะเป็นปีที่ว่าเราพบว่ามีการฟอกขาวของปะการังเนี่ย เรียกว่ารุนแรงที่สุดตั้งแต่ที่เราเคยมีการศึกษามานะฮะ
แนวปะการังของการเราของเราหลายต่อหลายแห่งอาจจะไม่ใช่ทุกแห่งแต่หลายต่อหลายแห่งมีการใช้ประโยชน์มากมายและเกินเลยทั้งในเรื่องของการประมงในเรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งแนวปะการังที่มันอ่อนแอจากผลการกระทำต่างๆอยู่แล้วพอโดน ครั้งนี้เข้าไปเนี่ยโอกาสฟื้นตัวมันย่อมช้าขณะที่แนวปะการังที่มีการดูแลดีท้องถิ่นให้ความสนใจผู้คนร่วมมือกัน สุขภาพแนวปะการังดีเมื่อมันโดนโรคเช่นอย่างนี้เข้าไปสถานการณ์เช่นนี้เข้าไปโอกาสฟื้นตัวเขาก็เร็ว
ประเทศไทยเคยเกิดปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวมาแล้วหลายครั้งแต่ครั้งนี้นับว่ารุนแรงที่สุด ผลการสำรวจโดยนักวิชาการทางทะเลพบว่าแนวปะการังของไทยทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามันเกิดการฟอกขาวกว่าร้อยละเก้าสิบและล่าสุดเมื่อต้นปีพบว่าปะการังที่ฟอกขาวตายไปแล้วกว่าร้อยละเจ็ดสิบ จุดที่มีความเสียหายมากที่สุดคือหมู่เกาะฝั่งอันดามันทั้งหมู่เกาะซิมิลันสุรินทร์พีพีตะรุเตาและอดังราวี
อัตราการตายของปะการังในแต่ละบริเวณเนี่ยไม่เท่ากันเพราะว่าขึ้นอยู่กับองค์ประกอบทั้งคุณภาพน้ำแล้วก็ องค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตคือปะการังนะครับในแต่ละที่เนี่ยมันมีองค์ประกอบของปะการังไม่เหมือนกัน ปะการังแต่ละชนิดเนี่ยมีความทนทานต่อต่อการฟอกขาวไม่เหมือนกัน บางชนิดมีความสามารถในการทนได้ดีแล้วก็ฟื้นตัวได้ดีนะครับแต่บางชนิดเนี่ยพอเจอปรากฏการณ์ฟอกขาวปั๊บ มีโอกาสที่จะตายสูง
วงการวิชาการยืนยันแล้วว่าปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวเกิดจากภาวะโลกร้อนซึ่งต้องใช้ระยะเวลา ห้าถึงยี่สิบ ปีกว่าแนวปะการังจะฟื้นคืนกลับมาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แต่ก็น่าเป็นห่วงว่าความรุนแรงของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดจากกิจกรรมต่างๆของมนุษย์อาจส่งผลให้วงรอบของปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวเกิดบ่อยขึ้นจนฟื้นตัวไม่ทัน ปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวเริ่มเป็นที่รู้จักและอยู่ในความสนใจของนักวิทยาศาสตร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะ จากนั้นก็มีเกิดขึ้นอีกหลายครั้งค่ะ โดยแต่ละครั้งรุนแรงและมีความถี่มากขึ้นนะคะ อย่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นปีที่มีปรากฏการณ์เอลนิโญก็ทำให้อุณหภูมิน้ำนั้นสูงผิดปกติค่ะ ทำให้แนวปะการังเกิดการฟอกขาวรุนแรง และปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ สถานการณ์ก็เลวร้ายลงไปอีกค่ะ เมื่อร้อยละ หกสิบถึงเก้าสิบห้า ของ Great Barrier Reef ซึ่งเป็นแนวปะการังที่ใหญ่ที่สุดของโลกในประเทศออสเตรเลีย เกิดการฟอกขาวรุนแรง เช่นเดียวกับแนวปะการังหลายแห่งทั่วโลกค่ะ แต่ปีที่แล้วเป็นปีที่เกิดเอลนิโญขึ้นอีกครั้งนะคะ แล้วก็เกิดปะการังฟอกขาวทั่วโลก ตั้งแต่แนวปะการังในประเทศไทย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ หมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิก ทะเลแคริบเบียน รวมทั้ง Great Barrier Reef ด้วยค่ะนักวิทยาศาสตร์ออสเตรเลียนั้นคาดว่าในอีก สี่สิบ ปีข้างหน้านะคะ ปะการังใน Great Barrier Reef นั้นจะตายมากถึงร้อยละเก้าสิบห้าค่ะ เพราะน้ำทะเลจะร้อนขึ้นอีก หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสนะคะ ขณะที่การฟอกขาวก็เกิดขึ้นทุกปี จนแนวปะการังไม่อาจที่จะฟื้นตัวได้ทันค่ะ การบริหารจัดการท้องทะเลเพื่อรับมือกับปะการังฟอกขาวนั้นจึงเป็นเรื่องเรื่องเร่งด่วนนะคะที่ต้องทำให้ทุกคนตระหนักว่าสาเหตุหลักของการเกิดปะการังฟอกขาวมาจากภาวะโลกร้อนที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ค่ะซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะทางวาระประเทศไทยก็จะอธิบายให้เห็นค่ะว่าภาวะโลกร้อนนั้นส่งผลกระทบกับมหาสมุทรทั่วโลกอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณดวงดาวค่ะ